โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์โรงเรียนดีใกล้บ้าน ผมและคณะพร้อมที่จะดูแลลูกๆนักเรียนทุกคนครับ
โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์เป็นโรงเรียนแห่งคำตอบอนาคต เราพร้อมจะสร้างฝันทุกคนให้เป็นจริงค่ะ
ที่นี่เป็นสถานศึกษาที่จะหล่อหลอมให้ทุกคนเป็นคนดีมีความสุขค่ะ
15-19 กุมภาพันธ์ 2568 ห้องเรียนพิเศษ 20-24 มีนาคม 2568 ห้องเรียนปกติ มาสมัครเรียนที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์กันนะคะ คุณครูทุกคนรอเราอยู่ค่ะ
โรงเรียนของเรามีพี่ๆประสบความสำเร็จสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้มากมายเลยนะน้องแบม
พี่มิวการท่องเที่ยวและการโรงแรมมมหาสารคามค่ะ
พี่กอไผ่คณะศิลปกรรมศาสตร์มมหาสารคามค่ะ
พี่แบงค์ครับ ศิลปศาสตร์ดนตรีมราชภัฏอุดรครับผม
พี่ออย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
พี่โอมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
พี่อาร์มคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
พี่น้ำนิ่งคณะครุศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
พี่เตยคณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยา มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
พี่เค้กคณะวิทยาศาสตร์ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
โรงเรียนเรามีแผนการเรียนดนตรี
เพื่อสร้างเด็กดนตรี
แผนช่างเราก็มี
เด็กช่างมาเรียนเยอะๆนะครับ
ตัวนี้คือวิตามิน A
กำลังขยายต่ำสุด
ความยาวด้านตรงข้ามมุม A
คิดสนุกคิดไวกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เขาต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
ยินดีต้อนรับคนเก่งทุกคน สมัครเรียนห้องเรียนพิเศษกันเยอะๆนะคะ
If you happy and you know, clap your hand. Valentine's. Valentine. Everyone, look at your answer and look at your friends.
When, as soon as, always
Welcome to English program.
There are many outstanding activities such as To Be Number One Club, volunteer training, sport, music and art. Let us be your option. May everyone believe that to choosing to study here is the path to success, happiness, and goodness. Join us and apply now.
在 To Be Number One 的主题活动中，志愿服务体育才能、音乐和艺术才能是最有突出的绩效。
希望大家对我校有信心，能够来到我们这里学习。我们将会为你指引通向成功的道路，帮助你成为一个优秀的人才。希望我们的学校成为您首要选择。
快来报名学习吧！
Our school is full of happiness.
我们学校啊，也是一个勇于挑战语言能力的学校。
ขอให้โรงเรียนของเราเป็นทางเลือกที่สำคัญของทุกคนนะคะ
ขอให้ทุกคนเชื่อว่าการตัดสินใจมาเรียนที่นี่ คือเส้นทางที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จเป็นคนดีและมีความสุขค่ะ
คุณครูโรงเรียนของเรามีแต่คุณ
สวย
หล่อ
สอนดีและใจดีครับ
ที่นี่คือที่ที่ทุกคนภูมิใจ
ที่นี่คือบ้านหลังที่สองที่คอยให้โอกาสกับทุกๆคน
ที่นี่คือโรงเรียนที่จะพัฒนานักเรียนทุกคนอย่างไร้ขีดจำกัด
เรือนพยาบาล
ปลอดโรคและปลอดภัยค่ะ
งานฝีมือเราก็เป็นเลิศค่ะ
เรื่องกีฬาเราคือแชมป์
โรงเรียนของเราเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ
หมูเด้งครับผมหมูเด้งน้องใหม่ครับผม
เอกลักษณ์โรงเรียนของเรา
เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมครับ
อัตลักษณ์โรงเรียนเราคือจิตอาสาค่ะ
โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ชนะเลิศการประกวดการนำเสนอผลงานชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ไปแข่งต่อที่เมืองทองธานีปีนี้เป็นปีที่ 2 ครับ
โรงเรียนของเราได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 5 ปีซ้อนครับ
นักศึกษาวิทยาฐาน เราเป็นที่หนึ่ง ลูกเสือ
เนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์
เราพร้อมเพรียง
ขอต้อนรับน้องๆทุกคน
เข้ามาสมัครเรียนที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์กันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ